นั่นไง นั่นคงเป็นต้นไม้วิเศษต้นที่สอง
แต่เสียงหายไปแล้วนะคะ แต่หนูว่า แถวนี้ต้องมีอะไรแน่ๆไม่งั้นมรกตไม่นำพาเรามาที่นี่หรอกค่ะ
เดี๋ยวก่อนทุกคน ดูนั่นสิครับ
นี่มัน แท่งหินอะไรกันคะ
มีอะไรจารึกไว้ด้วยค่ะ
นี่มัน จารึกโบราณ ไม่ทราบว่ามีใครอ่านออกบ้างไหมครับ
ถ้าจะอ่านต้องใช้เวลาเป็นวันค่ะ เพราะเป็นภาษาที่ฉันไม่เชี่ยวชาญ
เดี๋ยวก่อนนะ ผมได้ยินเสียงของหินนะ
แล้ว เราได้ยินมันบอกว่ายังไงบ้างอะ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับพลังการสิ่งของผมเนี่ยหายไปหมดแล้วได้ยินไม่ชัดเท่าเก่านะ
ลองฟังดูอีกทีสินะพยายามหน่อยลองฟังดู
สิคาริน สูงตระหง่านอยู่ด้านเหนือ ลาลับเมื่อดวงตะวันพลันหมดแสง นิราศหาย ไปบนแท่งศิลาแลง มิตรสหายจะเห็นแจ้งต้องร่วมมือ
มัน หมายความว่ายังไงครับ
ฉันว่าต้องมีปริศนาซ่อนอยู่ในหินนี้ค่ะ
ปริศนามันยากเกินใครจะไปรู้ว่ามันหมายความว่ายังไง
ผมรู้ครับ เขาบอกว่า มีภูเขาสูงใหญ่ อยู่ทางด้านทิศเหนือ แต่เมื่อดวงตะวันหมดแสงเนี่ย เราจะมองไม่เห็น
งั้นก็ใกล้แล้วนะสิครับ เพราะนี่มันก็จะเย็นแล้ว
พวกเราจะหายตัว ไปบนแท่งหิน แต่มิตรสหาย ต้องร่วมมือกันครับ
ฮะ แท่งหินนี้เหรอคะ
ที่ว่ามิตรสหายต้องร่วมมือกัน มิตรสหายคือใครคะ
อันนี้ผมไม่รู้
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน พ่อ พ่อพ่อคิดว่าพ่อรู้แล้ว
จริงเหรอคะพ่อใครคะ
ก็พวกนายสามคนนี่ไง ดินน้ำไฟ ปัตภีสินธุ แล้วก็อัคคี สตีฟ แก้มัดอัคคีเดี๋ยวนี้เลย
พ่อ
เร็วสิบอกให้แก้มัดเร็ว
เดี๋ยวค่ะ
ฟังนะ ฉันต้องการให้พวกนายสามคนเนี่ย เอามือแตะก้อนหินแท่งหินเนี่ยพร้อมๆกัน ลองดู
ทุกคนพร้อมนะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ